เข้าสู่ช่วงความสวยความงามแล้วค่ะ กับ Apex Profound Beauty ค่ะคุณนัทวันนี้เราจะไปตามดูชีวิตเซเลบสาวซึ่งก็เป็นดาวค้างฟ้าหม่อมหลวงปุณยนุชเกษมสันต์นะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
ออกงานให้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ไม่เกี่ยง
ฮะ
แต่ว่ามีปัญหานิดนึงคือเรื่องรูปร่างที่ตรงต้นขาไม่กระชับ
ว่า อืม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 ทำยังไง
ไป Apex ค่ะ
ใช่
ไปหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหม่อมหลวงปุญญนุชเกษมสันต์ดุลยจินดา ดิฉันทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นธุรกิจเล็กๆของครอบครัว ด้วยความที่เราเป็นแม่บ้านประกอบกับต้องทำธุรกิจด้วยทำให้ดิฉันไม่ค่อยจะมีเวลาในการที่จะออกกำลังกาย ผู้หญิงพออายุเกิน สี่สิบ ปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญจะเป็นปัญหาใหญ่ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ประกอบกับการไม่ได้ออกกำลังกาย ดิฉันเป็นคนหนึ่งซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเซลลูไลท์จึงอยากจะขอคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของศูนย์ความงาม เอเพ็กซ์ แห่งนี้นะคะ ว่าจะจัดการกับปัญหาของดิฉันได้อย่างไรบ้าง
ในโปรแกรมการลดไขมันเฉพาะส่วนเนี่ยไขมันส่วนสะสมเฉพาะส่วนเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัยครับสิ่งที่เราพบว่าเป็นปัญหามากสุดก็คือเราเจอในคนที่อายุมากขึ้นกับเริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพหรือคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอจับได้ก็คือว่าปัจจัยไขมันสะสมเนี่ยอาจจะมีสาเหตุลึกจากฮอร์โมนที่ไม่สมดุลหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือการรับทานอาหารที่ไม่ถูกต้องซึ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ระบบฮอร์โมนขาดความสมดุลการแก้ไขเนี่ยหากการแก้ไขไม่ได้รับการดูแลที่ต้นเหตุเราพบว่าผลในการดูแลเนี่ยจะค่อนข้างไม่รักษาแล้วมันได้ผลช่วงระยะสั้นๆดังนั้นเนี่ยในบางท่านที่มีปัญหาพวกนี้เนี่ยเราแนะนำว่าการตรวจค้นหาสาเหตุจากภายในเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีโดยกระบวนการก็จะเป็นการตรวจเลือดเพื่อดูสมดุลของฮอร์โมนก่อนหลังจากนั้นเนี่ยผลจากฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นตัวพบว่าเราเนี่ยมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดไขมันสะสมส่วนเกินเช่นเราอาจจะเป็นคนเครียดมากหรือว่าการรับประทานยาบางตัวที่ทำให้การเผาผลาญมันลดลงสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อทราบสาเหตุแล้วเราแก้ไขที่ต้นเหตุเนี่ยจะทำให้การลดไขมันเฉพาะส่วนเนี่ยที่คุณทำไปแล้วเนี่ยสามารถจะ คงที่แล้วก็ได้ตามความต้องการในระยะยาวครับ
หลังจากที่ดิฉันได้รับการปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของ เอเพ็กซ์ คุณหมอแนะนำว่าดิฉันควรได้รับการบริการจากโปรแกรม ที เอ็ม เอส ซึ่งเป็นโปรแกรมสลายไขมันโดยการใช้คลื่นวิทยุ ดิฉันมีความรู้สึกว่าผิวพรรณของดิฉันมีความกระชับเพราะโลหิตหมุนเวียนได้ดีขึ้น คุณหมอแนะนำว่าควรจะมารับการบริการสัปดาห์ละสองครั้ง จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วยิ่งขึ้น ขอขอบคุณศูนย์ความงาม เอเพ็กซ์ ซึ่งให้คำแนะนำแก่ดิฉันในการแก้ไขปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ ขอขอบคุณค่ะ
ไปเที่ยวรีสอร์ทกับสปาที่
ครับ
กลางเมืองใกล้ อาร์ ซี เอ กันไหมคะ
ฮะโอ้น่าสนใจนะครับแทนที่เราจะต้องไปไกลๆ อาร์ ซี เอ มีด้วยเหรอ
คุณนัทอย่านึกว่ามีแต่
ครับ
<laughs> ผับ
<laughs> ต้อง
บาร์ไม่ใช่
เออ ฮะฮะ
นะคะก็ยังมีรีสอร์ทแอนด์สปาด้วยบุรีธารา
อืม ครับ
แต่ก่อนคนจะนึกว่าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเดียวนะคะ
ฮะ
เพราะว่าเขามีหลายที่
ครับ
มีทั้งที่กาญจนบุรีแล้วก็ที่เกาะพะงัน
อืมตอนตอนนี้มาอยู่แถว อาร์ ซี เอ แล้ว
มีบ่อน้ำธรรมชาติด้วยไปชมกันค่ะ
ครับ
ที่นี่คือบุรีธารารีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ เรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารและเจ้าของของที่นี่ เดี๋ยวเราไปพูดคุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
What I want, but you find that everything I've got.
คุณทิติคะก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนเลยว่าบุรีธาราแปลว่าอะไรอะค่ะ
บุรีธารา บุรีก็เมืองไงครับ
อืม
ธาราก็น้ำ
ก็คือง่ายๆเลยเมืองแห่งน้ำอันนี้มีความเป็นมายังไงคะ
เมืองแห่งน้ำใช่ครับ บุรีธาราเราเนี่ย เราจะเน้น ธรรมชาติ นะครับ ต้นไม้สายน้ำ
อืม
ที่นี่จะแตกต่างก็คง มีแมกไม้มีสายน้ำแต่มาอยู่กลางเมืองแค่นั้นเอง
มีคอนเซปต์แนวคิดจากอะไรคะการออกแบบตกแต่งต่างๆ
อืมก็ ธรรมชาตินะเน้นธรรมชาติ เน้นอยู่แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็ แนวย้อนยุคนิดนึง
อือหือ
เล่นสไตล์รีโทรเอาไม้เก่ามาเล่น mix
อืม
ให้มันมีสีสันขึ้นมาหน่อย
เป็นไม้เก่าจริงใช่ไหมคะ
เก่าจริงๆเลยครับ
ที่นี่ให้บริการห้องพักทั้งหมดกี่ห้องคะ
ทั้งหมดหกสิบห้องครับจะมีห้องประชุม
อืม สัมมนาใช่ไหมคะอันนั้นรองรับได้กี่คนคะ
สัมมนาครับ สามร้อยท่านมีห้องเป็นห้อง วี ไอ พี แปดห้องสำหรับ จัดเลี้ยงกลุ่มย่อยสังสรรค์โต๊ะแชร์ประชุม
รองรับได้กี่คนคะสำหรับต่อห้อง
ห้องหนึ่งก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบท่าน
เห็นว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำ
ใช่ครับ
ด้วย
ใช่ฮะ
กลางเมือง
สระว่ายน้ำอยู่บนเทอเรส
อือหือ
มองเห็น แนวคลอง
และในส่วนในส่วนของห้องอาหารเรามีบริการห้องอาหารอะไรบ้างคะให้ให้บริการอาหารสไตล์ไหนบ้างคะ
ครับ คือจะมีอยู่สองส่วนนะส่วนหนึ่งเราเรียก Porcelain Rose
ตรงด้านล็อบบี้ใช่ไหมคะค่ะ
ด้านล็อบบี้ครับเป็น coffee bar
อือหือ
ก็คือขายกาแฟแล้วก็ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เล็กน้อย
snack อะไรทั่วไปเบาๆค่ะ
เบาๆ snack เค้กอะไรพวกนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือออโทรนะ
ค่ะ
นะครับ
อันนั้นเป็นให้บริการ
ออโทรลอโท restaurant คือให้อาหารอิตาเลียนนิดนึง
เห็นคุณทิติบอกว่ามีสโลแกนของรีสอร์ทเลยที่เป็นภาษาอังกฤษ
The only one city resort in Bangkok
เรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่อยู่ที่กรุงเทพเป็นแห่งเดียว
ครับ รีสอร์ทจริงๆ
วันนี้เนี่ยพร้อมให้บริการลูกค้าแล้วด้วยใช่ไหมคะ
อ่าพร้อมแล้วครับ
Yeah, shoulda do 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 do. As I swallow.
สวยประทับใจนะ
ครับ ฮะแบบนี้ก็เหมาะเลยครับคุณจอยครับผมผมเองก็ชอบไปนะ
ค่ะ
อาร์ ซีเอ
อาร์ ซีเอ ค่ะ
นะฮะแล้วก็หลายๆคนชอบไปแล้วก็ไปที่นั่นก็บางบางทีก็อดดื่มแล้วก็เผลอๆดื่มเยอะไปนิดนึงเนี่ยนะฮะแทนที่ว่าเมาแล้วขับกลับบ้านไม่ถึงเนี่ยนะครับอาจจะไปพักที่นี่ฮะ
บุรีธาราสำหรับวันนี้ก็มีส่งเสริมนโยบายเมาไม่ขับของคุณนัทด้วย
ครับ
<laughs> บุรีธาราให้ gift voucher มาแจกนะคะเป็น gift voucher ห้องพักหนึ่งคืนค่ะจำนวนหนึ่งรางวัลคุณผู้ชมต้อง เอส เอ็ม เอส มานะคะชื่อรายการเจาะข่าวเล่าความส่งมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ด ค่ะท่านแรกได้รับรางวัลห้องพักไปนะคะแล้วก็ยังมีรางวัลปลอบใจอีกห้ารางวัล
ครับเป็นหนังสือเล่มนี้ครับท่านผู้ชมครับกลยุทธ์ระเบิดพลังนะครับสร้างตนเองให้เป็นเลิศเขียนโดยคนนี้ฮะน่าสนใจฮะคุณอันเบิร์ตนะคนไทยนะฮะคุณอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์ถือได้ว่าเป็นสุดยอดเทรนเนอร์แห่งยุคที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยครับห้าเล่มครับ
ค่ะ บางคนก็เชื่อว่าเขามีพลังอยู่ข้างในแต่ไม่เคยเอาออกมาใช้หาวิธีเอาออกมานะคะสำหรับวันนี้หมดเวลากับรายการเจาะข่าวเล่าความกับอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์และดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ